เอาละทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กันในแบบของ Soul Cultivation กันครับในวันนี้นะผมก็จะมาทำการเป็นทำคลิปเกี่ยวกับการสอนเล่นแบบนี้แบบเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นแนว มันหัวจีนนะครับที่ว่าเราเนี่ยจะฝึกฝนพลังตัวเองแล้วก็ไปสู้กับคนอื่นหรือไม่ก็สู้กับมอนฟาร์มของอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแบบแนวนี้เนี่ยมันก็เปิดกันเยอะ ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็เยอะแล้วนะครับแต่ว่ามันเนี่ยระบบก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซึ่งแบบนี้มันก็อยู่ในระดับที่โอเคนะครับก็เล่นได้ไม่น่าเกลียดแล้วก็ตอนนี้คนก็ เล่นที่จะค่อนข้างเยอะนะครับโอเค อย่างแรกเนี่ยตอนเราเข้ามาแล้วเราจะไม่มีอะไรเลยนะครับก็จะฝึกนั่งสมาธิไม่ได้ครับแล้วก็เราเนี่ยต้องมาคุยกับตัวนี้ก่อนนะครับแล้วมันเนี่ยจะให้เราทำ quest เช่นวิดพื้นอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ย ทะลวงร่างกายตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ สักระยะหนึ่งแล้วก็มันจะให้เนี่ยเราเนี่ยทำ quest นะครับ ก็คือมันจะเป็น quest นี้นะครับ กดผิด ให้ทำ quest นี้นะครับ ซึ่ง quest นี้เนี่ยก็จะให้ ฆ่าโจร5ตัวนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าเกิดว่าเราตายเนี่ยค่าความเหนื่อยเราจะขึ้น100นะครับอันนี้ก็ต้องระวังดีๆด้วยนะ ซึ่งค่าความเหนื่อยเนี่ยมันถามว่ามันมีเอาไว้ใช้ทำอะไรก็คือ ถ้าเกิดว่าเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะ ค่าความเหนื่อยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สังเกตจากตรงกลางนะว่าถ้าเกิดว่ามัน ถึง100เมื่อไหร่เนี่ยมันจะ stat เนี่ยจะไม่ขึ้นนะครับ วิธีการที่จะทำให้มันลดเนี่ยก็คือเลิกฝึกแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งหรือไม่ก็ใช้เป็น ในส่วนของยานะครับซึ่งยาไอ้พวกนี้เนี่ยเราจะหาได้จากการทำ quest ไอ้พวกนี้แหละนะครับมันจะให้มาเม็ดหนึ่งหลังจากที่เราทำ quest เสร็จ1ครั้งนะครับ ก็จะค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับช่วงแรกๆเนาะ แล้วก็ หลังจากที่เราทำ quest นี้เสร็จอ่ะเราก็จะน่าจะจุดติจนสร้างร่างใหม่ได้แล้วนะครับหลังจากที่เราสร้างร่างใหม่ได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถนั่งสมาธิได้นะครับซึ่ง ตอนที่เรานั่งสมาธิเนี่ยมันจะสุ่มธาตุนะว่าเราเนี่ยจะได้เป็นธาตุอะไรนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะได้เป็นธาตุ เป็นไม่ใช่ธาตุดิเป็นพลังวิญญาณครับพลังวิญญาณของผมก็จะเป็นของสวรรค์เนาะก็จะ ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับไอ้พวกนี้เนี่ยแต่ tier เนี่ยก็จะมี อ๋อประมาณนี้นะครับเราสามารถดูได้นะว่ามัน เป็นยังไงครับวิธีการเพิ่มเนี่ย ไอ้เพิ่ม ระดับพวกนี้เราสามารถเพิ่มโดยการนั่งสมาธิไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ mastery พวกนี้นะครับ mastery พวกนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้สำหรับในการ เพิ่ม buff passive ให้ตัวเองนะก็คือถ้าเกิดว่าเรายิ่ง ล่าหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่มันบอกนะอย่างเช่นทำ quest เก็บสมุนไพร ผสมยา แล้วก็กินยาเนี่ยมันก็จะเพิ่ม mastery ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมันเนี่ยจะเพิ่ม buff ให้เราเนาะอย่างเช่นกินยาอันนี้ นะครับมันก็จะ ได้ผลดีขึ้นแล้วก็ระยะเวลาของยาเนี่ยที่เรากินไปมันก็จะอยู่นานขึ้นนะครับมีประมาณนี้ ก็ลองดูนะครับว่าเราเนี่ยอยากฟาร์มอันไหนก่อนนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยผมจะแนะนำเป็น Slaying นะครับ เพราะว่ามันทำง่ายสุดแล้วเนาะ แล้วก็เป็น Quest นะครับ เพราะว่า 2อันอย่างนี้เนี่ยมันจะได้พร้อมกันนะครับ ก็คือ Slaying กับ Quest นะครับ ส่วน Harvest กับ Alchemy กับ Pill เนี่ยมันจะตามมาทีหลังนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยฝึกไปสักระยะแล้วคิดว่ามันช้าลงมากแล้ว ก็ ค่อยมากินยานะครับ โอเค แล้วก็เกมนี้เนี่ยมันจะมีจุด ฟาร์มที่ว่ามันจะคูณ stat ให้ด้วยนะครับ โดยการที่ว่าเราเนี่ยมาหามิสเตอรีตรงนี้นะครับ มิสเตอรีเนี่ยมันจะบอกจุดที่เราเนี่ย ควรฝึกว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมอยากฝึกชี้ผมก็จะกดชี้นะครับ แล้วมันก็จะ mark เนาะว่าเราควรไปตรงไหนนะครับ ให้เราเนี่ย เดินตามเส้นปะมันไปเลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากไปแล้วเนี่ยก็กด cancel ไกลได้นะครับ โอเค แล้วก็จุดผสมยาเนี่ยมันจะอยู่ตรง วูลิงนะครับ คนนี้ก็จะรับหน้าที่เป็นผสมยาเนาะ ก็จะใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าสูตรไม่ตรงเนี่ย มันก็จะผสมไม่ได้เนาะ ซึ่งสูตรเนี่ยเราจะหาได้จากการที่ว่าเราเนี่ยเปิดสล็อตเมนูขึ้นมานะครับ แล้วมันจะมีสูตรยาตรงนี้อยู่นะครับ เราเนี่ยสามารถดูได้ว่ามันใช้อะไรมั่งในการผสมนะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวผมแปะ Trello ไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเจอเนาะ โอเค ส่วนคนนี้ หลิวเชิญคนนี้นะครับ อันนี้ก็จะขายที่ถ่วงน้ำหนักนะครับ เอาไว้ฝึกเพิ่มเนาะ มันจะได้พลัง มันจะได้ ไอ้พวกนี้เพิ่มนะครับ ส่วนราคาที่ต้องจ่ายเนี่ยก็จะใช้เป็น Spirit Stone นะครับ ซึ่ง Spirit Stone เนี่ยจะหาได้จากการ ฆ่าไอ้พวกนี้นะครับ แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เยอะขึ้นให้ Spirit Stone เยอะขึ้นกว่าเดิมเนี่ย เราเนี่ยต้องไปตีตัวที่มันเก่งๆขึ้นกว่านี้นะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ ระบบเบื้องต้นเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมพูดไปก็คือ patch อันนี้เนี่ยเราจะสุ่มเกิดนะครับ แต่ละคนเนี่ยจะมีไม่เหมือนกันนะครับ แต่หลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่3เผ่านะก็คือเผ่าปีศาจ เผ่าสวรรค์นะผมเรียกว่าเป็นเผ่าสวรรค์แล้วกัน แล้วก็เป็น เผ่าสัตว์ป่านะครับ ซึ่งแต่ละเผ่าเนี่ยมันก็จะมีแยกย่อยไปอีกนะครับ อย่าง2สายเนาะ ก็ลองดูเอานะครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะเป็น Celestial นะครับ ก็จะเป็น Eternal ไม่ใช่ Eternal Ethereal นะครับ Ethereal ก็จะ ทะลวงได้ช้าลงแต่ว่าจะได้เลือดเยอะขึ้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็เราเนี่ยสามารถเช็ค buff ของเผ่าตัวเองได้อีกนะครับ ก็คือมาคุยกับเหมยตัวนี้นะครับ แล้วเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเส้นทางได้นะครับ หรือไม่ก็เช็ค stat ตรงนี้นะครับ อย่างของผมเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าผมมี อะไรอะ เล็บเยอะขึ้นก็จะได้พลังเยอะขึ้นประมาณนี้นะครับ โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้ส่วนอันนี้เป็น sect ก็จะสร้างคล้ายๆกับกิลด์นะครับก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยอยากสร้างสำนักของตัวเองหรือเปล่านะครับ ส่วนวิธีการเก็บสมุนไพรเนี่ย เราจะหาได้จาก พวกนี้นะครับไอ้พวกนี้เนี่ยพวกเรืองแสงอะไรพวกนี้นะครับหรืออะไรที่มันดูเป็นแบบสมุนไพรที่น่าจะเก็บได้ก็มันจะขึ้น แบบนี้ให้เก็บนะครับ แล้วก็ลองดูได้เนาะว่า อันไหนมันเก็บได้บ้างนะครับผมแนะนำให้เก็บไปเถอะนะครับเพราะว่ามัน ยังไงก็ได้ใช้หมดทุกอันอยู่แล้วนะครับ โอเคส่วนสมุดอันนี้ enemy นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเราเนี่ยยิ่ง มันจะเป็นคล้ายๆกับเป็น guidebook นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราฆ่าตัวไหนล่ะเราจะ drop อะไรมั่งนะครับอย่างเช่นโจรเลเวลแรกเนี่ย มันจะมีโอกาส drop เป็นโสม 0.5% ครับซึ่งโสมเนี่ยเอาไปใช้ผลิตยาน่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับ แล้วก็จะบอกเนาะว่า stat ของมันเนี่ยจะมีประมาณไหนบ้างครับต่ำสุดกับเยอะสุดเนาะโอเค หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ส่วนเต๋าอันนี้ skill ผมยังไม่มั่นใจนะว่ามันเรียนยังไงเนาะก็ขอข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยว ค่อยมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ อันบนเนี่ยก็จะฝึกชิได้ไวขึ้นนะครับส่วนอันล่างก็จะฝึกร่างกายได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับไม่ยากเลย วิธีการหาแต้มพวกนี้เนี่ยก็ได้จากการ ทะลุทะลวงขีดจำกัดของตัวเองครับก็2อันเนี่ยมันจะได้เท่าๆกันนะครับ ส่วนรูปร่างแต่ละคนเนี่ยมันจะแตกต่างกัน ไปตามแต่ละธาตุที่ทุกคนได้นะครับก็จะ ไม่เหมือนกันเนาะ อย่างของผมก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าบางคนได้หญิงก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นรูปหยินนะครับโอเคก็ไม่น่ายากเท่าไหร่ หลักๆเกมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เกมนี้เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาว่างแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็ปล่อยจอย แล้ว AFK ยาวๆได้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบแนวนี้นะครับ แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคในการเล่นนะครับเพราะว่ามันก็ คนเล่นเยอะสุดแล้วในแบบนี้นะครับ แบบแนวนี้นะคนเล่นเยอะสุดแล้วนะครับ โอเคถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ดูมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะหา แหล่งข้อมูลเป็นจำพวก Trello ให้นะครับถ้าเกิดว่าผมเจอก็จะแปะไว้ใต้ description ครับก็ลองอ่านดูได้เนาะ ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรจริงๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ดูมาได้นะครับถ้ารู้ก็จะตอบให้นะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปละ